สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนด้วยเก่าค่ะ มามื้อนี้หน้าสด สดเหล่าเอ้ยบ่แม่นพี่น้องค่ะ เมารถกับพี่น้องบ่มีแฮงสิเฮ็ดอิหยังก็เลยไปอาบน้ำก็เลย แต่ว่าซื้อสตรอเบอรี่มาแล้วก็อยากกินให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับสตรอเบอรี่ค่ะพี่น้อง สตรอเบอรี่ กล่องนี้ประมาณ ครึ่งโลค่ะพี่น้อง อยู่ที่เส้งหนึ่งเส้งหนึ่งบ้านเขากะพันหนึ่งเนาะค่ะเนาะพันเยนเป็นเงินบ้านเฮากะสิอยู่ที่ เอ่อ ตอนนี้ค่าเงินมันตกเนาะค่ะเนาะก็สิอยู่สองร้อยห้าสิบค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้แค่ครึ่งโลค่ะพี่น้องค่ะ แพงขึ้นเท่าตัวเลยค่ะ แล้วก็หน่วยน้อยพร้อมค่ะพี่น้อง ปีกายที่คลิปคลิปเก่าคลิปปีกายที่ติมซีกินน่ะ ถือพี่น้องจ้าโอ้สตรอเบอรี่ เบลครับ มึงจะพี่น้องเนี่ย โอ้โหหัวเฮียมาลูกปุกปีกอโรดเอ้ย เอ้ยไปแล้วกินมันก็น่าพี่น้องจ้า ติมซีไปไปวัดไทยบ้านเฮาค่ะพี่น้องที่คลิปที่แล้วเนาะค่ะเนาะติมซีไปเฮ็ดบุญวันเกิดปีละเทื่อค่ะพี่น้องเออแล้วก็สิมีอ่าไดฟุกุค่ะพี่น้องไดฟุกุใส่สตรอเบอรี่คือเก่าค่ะพี่น้องกินคือว่าเป็นงวดสุดท้ายของปีนี้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ คนละร้านกับที่เราซื้อมาอันนี้เป็นร้านปีกายค่ะพี่น้อง อ๋อ หน่วยใหญ่ได้อพี่น้องหน่วยคราวที่แล้วนั้นหน่วยน้อยค่ะพี่น้องค่ะ ติมสี่สิบบาทให้บง เนี่ยสตรอเบอรี่ซอสละเด้พี่น้องนั่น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 เขาทาอยู่เด้ ใหญ่บ่น้อบ่ใหญ่ใหญ่สมความอ่างพี่น้องบ่น้อ เออบ่พี่น้องน้อยๆคือเก่าแต่ว่าแป้งเพิ่นขอบถั่วเพิ่นใส่ถั่วหลายค่ะพี่น้องค่ะถั่วถั่วสิเป็นถั่ว ถั่วแบบใส่ขนมอะค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะพี่น้อง จุบๆจุบๆพี่น้องจ๋า กินให้มันเศร้าเอาเลยเอาเลยอย่าเห็ดบัก สั่นเลยพี่น้องจ๋า อืม หวานพี่น้อง อืม หวานอยู่จ้า ไว้หน่อยดีได้เท่าไหร่อ่ะ พี่การยังไงอ่ะ อันนี้ก็อยาก หิวข้าว ไปกินเป็นลูกศิษย์วัดอยู่ อืมสตรอเบอรี่เป็นงาม บ่งามแต่แพงขึ้น อืม กินขนมบ่ได้พี่น้อง มันหวานถั่ว หวานถั่วควรแล้วมากินสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ส้มจ้ะ จิ้มสีเหลืองหน่วยง่อมเด้อพี่น้องจิ้มสีแดง อืมเมารถนี่เป็นละ เป็นตาหน่าย เหลืองหน่วยง่อมอยากกินบ่เบิดเรียกเว้าไปแล้วบ่แบบสมองเบลอพี่น้องบ่สั่งงาน อ๋อ อยากกินบ่เบิดอยู่พี่น้องมันส้ม นี่ถ้าไปกินแบบ เขาเอิ้นอิหยังล่ะพี่น้อง อืม บุฟเฟต์บ่เนาะพี่น้องเนาะบุฟเฟต์สตรอเบอรี่ ปีนี้ก็แพงค่ะ ปกติค่าข้าวสิบ่แพง ปีนี้แพง ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่ง ประมาณ หกร้อยค่ะพี่น้อง หกร้อยบาทเรา เต็มที่เสียดายเงิน เขาเจ้าสิให้นม นมข้นค่ะพี่น้อง สตรอเบอรี่กินกับนมข้น มื้อนี้เต็มที่ บ่กินยา แก้เมารถพี่น้อง ลองเบิ่งว่า ลองฝืนเจ้าของเบิ่งว่ามันสิได้บ่ ทรมานแรง ถ้ากินยาแก้เมารถมันเมา มัน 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 มันอยากนอนพี่น้อง อยากนอนหัวสั่นหัวคลอน คอนี่หมุน รอบทำความเคารพฟ้าดินตลอดอะพี่น้อง บ่เห็นหยัง หลับอย่างเดียว มื้อนี้ก็บ่กิน ลองบ่กินเบิ่ง ทรมานสุดสุด สิฮากสิอ้วก เค็ดแข้วครับ ขนมดีกว่าเนาะ อีจีโกเพิ่นว่า อ้าย เอาอีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง <laughs> ลูกเดียวไม่เคยพอ โอ้ยเหียขยะเหีย อวบ บ่ถือหอหน่วยสตรอเบอรี่ เออถืออยู่ตัวพี่น้องว่า มันหังหน่วยหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อืม อันสตรอเบอร์รี่ส้มก็ แม่เข้าไป อืม เรียบร้อยทั้งสามพี่น้อง เรียบร้อยค่อยสั่งกลับกินบ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะ จ่งไว้กินมื้อใหม่ค่ะพี่น้องมันแพง เอาไว้ถ้านอนดมกลิ่นนะ <laughs> หอมอีหลีเด้อพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคนที่หลงเข้ามาเบิ่งแล้วก็พี่น้องซุผู้ซุคนที่เป็นกำลังใจให้ติมซีสม่ำเสมอเด้อค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงแข็งแรงรวยสู่ซุคนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ